สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคมปี 2023 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลU23 ชิงแชมป์อาเซียนกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบรองชนะเลิศมาเลเซียแพ้กับเวียดนามไป1-4 และทีมชาติไทยก็แพ้กับอินโดนีเซียไป1-3 ก็ทำให้คู่ชิงอันดับที่ 3 ก็จะเป็นมาเลเซียที่จะพบกับทีมชาติไทยโดยคู่ชิงอันดับที่ 3 ก็จะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 16 นาฬิกาส่วนคู่ชิงชนะเลิศก็จะเป็นเวียดนามที่จะพบกับอินโดนีเซียโดยคู่ชิงชนะเลิศก็จะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 20 นาฬิกานะครับ เราไปดูผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบเพลย์ออฟนัดที่ 1 ซาลาเวปลักเอาชนะซอยาลูแฮงไป 2-0 ฮักเคนเสมอกับอาบดิน 2-2 ลูโดโกเลลัสกลากแพ้กับอาแจ็กอัมสเตอร์ดัม 1-4 โอลิมปิจาก็แพ้กับคาราบัก 0-2 ดินาโมซาเกร็บเอาชนะสปาร์ตักปราก 3-1 ยูนิยงซังกิรุสเอาชนะลูกาโน่ 2-0 สโลวันบาติลาวาเอาชนะอาริลิมาซอน 2-1 KI คลาสฟิกเสมอกับเชริฟ 1-1 โอลิมปิกอนเอาชนะคูกาลิกไป 3-1 และ LASK ลินก็เอาชนะเซลินสกี้ไป 2-1 ผลฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบเพลย์ออฟนัดที่ 1 คู่ที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับซันกิลิก็แพ้กับเฟเรสวารอสไป 0-4 เฟเนเบเช่เอาชนะทเวนเต้ 5-1 ดินาโมเคียฟแพ้กับเบซิกตัก 2-3 ราบิดเวียนนาเอาชนะฟิออเรนติน่า 1-0 ลิวเอาชนะลีเยกา 2-1 มิทิแลนด์เสมอกับลีเกียววันซอ 3-3 เก่งเอาชนะอาดานาเดมิสปอร์ 2-1 โอซาซูน่าแพ้กับคลับบรูซ 1-2 ฮาร์ดแพ้กับ PAOK ซาโลนิก้า 1-2 และอาซัดอาร์มาก็เสมอกับ SK บลันไป 1-1 นะครับ และเราไปปิดท้ายที่ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 3 อัลตาอีแพ้กับอัลเวดาไป 0-3 อัลอิติฟักเสมอกับอัลคาริส 1-1 อัลอาลีเอาชนะอัลอักดุก 1-0 อัลลาเอสแพ้กับอัลฮิลัน 0-4 และอัลลิดยัดก็แพ้กับอัลอิติฮัดไป 0-4 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 ก็เป็นอัลอิติฮัดมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลอาลีมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 3 เป็นอัลฮิลานมีอยู่ 7 คะแนน และที่ 4 เป็นอัลอิติฟักก็มีอยู่ 7 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 อัลนาเซอร์ ที่ 17 อัลฮาเซม และที่ 18 อัลราเอสก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ